สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Star Stuff นะคะ
พวกเรารู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เข้ารอบ 15 ทีมสุดท้าย
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา 3 คนในรอบ final ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใส่ใจโลก ใส่ใจคุณ พวกเราใส่ใจ พร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวนภักมลเตชะธาทิพย์จากทีมปันพลอยดีไซน์ค่ะ ทีมหนูถึงจะมีคนเดียวแต่จะทำเต็มที่แน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์กาแฟสดพร้อมดื่ม จากแบรนด์ Take a Bill ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราทีมไกโกนะคะ
พวกเรามีความพร้อมเป็นอย่างมากครับ ที่จะเข้าไปในรอบ final นี้ครับ
และมั่นใจว่าผลงานของพวกเราจะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถและความตั้งใจของพวกเราอย่างเต็มที่ในรอบ final ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากทีม Anywhere with Me นะคะ
พวกเรารู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ผ่านเข้ารอบ 15 ทีมสุดท้าย
และพวกเราพร้อมที่จะแสดงความสามารถ
แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับทุกๆคนนะคะ
แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากทีม Bricks นะครับ ตอนนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ผ่านเข้ารอบ 15 ทีมพร้อมเจอกับทุกคนแล้วนะครับ
ฝากติดตามแล้วก็เชียร์ทีมของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากทีม Honey Queen นะคะสำหรับการแข่งขันรอบ final ครั้งนี้เราต้องบอกว่าเราเต็มที่มากๆ ก็
พวกเราจะทำให้เต็มที่มากที่สุดนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Honey Queen พร้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมทีม I Can Do It นะครับ ก็บอกเลยว่าพร้อมมากครับ ที่จะได้เข้าไปในรอบ 15 ทีมสุดท้ายเพื่อไปชิงกันต่อว่าใครจะเป็นผู้ชนะในงานนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
The Powerpuff Girls เราพร้อมที่จะแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่และจะทำให้ดีที่สุดในรอบ final แล้วพบกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมพร้อมมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมแม็กครับ
ผมแซคครับ
พวกผมกลุ่ม Paper Artisan
กับ Product Cutter Box
พร้อมที่จะเข้ารอบ final แล้วครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรุตาเสรคุณค่ะ จากทีมเสราคุณค่ะ ในการเข้ารอบ 15 ทีมสุดท้ายนี้ ดิฉันรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก และในรอบต่อไปดิฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ในสุดท้ายนี้ ฉันขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
พวกเราทีม
หนูคิดไม่ออกอ่ะ
พร้อมแล้วครับสำหรับรอบต่อไป
SCGP Packaging Speak Out 2024 แล้วพวกเรามาเจอกันนะครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Rocket WBD
พวกเราพร้อมที่จะพัฒนาบิวเบิลบรรจุภัณฑ์ยาสีฟันของคนรุ่นใหม่
ซึ่งเรามีความพร้อม 100%เอ้ย 1000%
เฮ้ย 10,000%
เอ้ย
เฮ้ย
1,000,000%เลย
เออ
CRAND the one and only เราพร้อมจะสู้ เราพร้อมจะชนะ แล้วเจอกันนะคะ